ถ้าว่ามันอันนี้เจ้าคนซึ่งสองอันมันสิกลับมันติดกัน ซึ่งแม่บอกอยู่แล้ว เอา เบิ่งครับขอกินเหมือนคุณแม่เราเอาครับ ครับ
<laughs> ขอกินอย่างเดียวเลยมิ่ง
สวัสดีครับ <coughs> มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านช้างแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็มา อีกทางหนึ่งนะครับผม มาดูว่าเสียมิ่งจะจำเสียงรถได้หรือเปล่าครับ หรือว่ายังไม่ได้ออกจากบ้านเนาะ เราไปดูกันโอ้โห ออกจากบ้านมาหรือยัง โอ้ยยังยังยังครับ อันนี้คือ บ้านพี่ดาวนะครับ ก็ไปเลย เราเข้ามีอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ โอ้นี่เขาทำอะไรกัน ดูกันดูกัน โอ้นี่บ้าน พี่อุ้มบุญครับผม ทำอะไรกัน ครับตรงไปนี่ก็จะเป็นบ้านบัวบานนะครับ บ้านลูกพี่ใหญ่ครับ นี่ โอ้โหฝุ่นตลบเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ภาพก็ จะสั่นๆสักหน่อยนะครับผมพอดี ลืมไม้กันสั่นมาครับ เราจอดเดี๋ยวเราจอดข้างนอกดีกว่าครับ เดี๋ยวแอบกัน เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงบ้านมิ่งแล้วนะครับ เฮ้ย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 ดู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 อยากออกแล้วครับอยากออกแล้ว เอา ดูแม่เจี๊ยบทำอะไรนี่แม่เจี๊ยบทำอะไรนะ เปิดบ้านให้ช้างน้อยบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดูคึกมากคึกมาก เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาอาหารล่อก่อนให้มิ่งถอยครับเอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ย
ไปวิ่ง
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอาเอา โอ้โหดูครับไปรุ่นครับไปรุ่นไปรุ่น เราก็ทำเป็นแบบบานเดียวไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เวลาเปิดนะครับเปิดยากครับ เอารอรอกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับน้ำ ครับ ก้มหัว ก้มหัว ครับตอนนี้เก่งแล้วครับตอนนี้เก่งแล้วโอ้เอา
สวัสดีครับเก่งแล้วมิ่ง
สวัสดีครับเก่งแล้วครับตอนนี้ ฝึกมาหนึ่งปีครับ ฝึกได้หนึ่งปีแล้วฝึกตั้งแต่ปีที่แล้วครับ <laughs> พูดเสมือนนานครับ ปีที่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ โควิดระบาดนะครับผม อากาศก็แปรปรวนด้วยครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มิ่งบอกเป็นห่วงครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  เฮ้ย ออกแล้ว ดีใจมากครับไปหาแม่เจี๊ยบเลยมาพี่ก่อนมาพี่มาพี่ ครับ มิ่งมิ่งพี่แม่ มาพี่มาพี่ เปิดดีดีแม่เจี๊ยบ เอาไปแล้ว เอา สวัสดีครับรอรอก้มหัว ก้มหัว ก้มหัว <laughs> เก่งมากเลยเฮ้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 ยโอ้วิ่งตามต้อยๆเลยเอาเอา อือหือ ดู เอา ไปหาแม่เจี๊ยบ เดี๋ยว ครับเก่งเหมือนคุณแม่แล้วครับขอกินอย่างเดียว เข้ามามันอันนี้เจ้าคนขึ้นสองอันมันสิกลับมาขึ้นเลย ขึ้นคุณแม่บอกผมดีเนาะ เอา เบิ้งครับขอกินเหมือนคุณแม่เราเอาครับ ครับคุณโอ้ย
เก่งจังเลยมิ่งเก่งเก่งมากเลย
คุณ เก่งแล้วเก่งแล้วสวัสดีครับเก่งแล้ว ครับขอกินเหมือนคุณแม่เลย แม่ก็เสียงแข็งเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะทำเสียงครับ เสียงก่อน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ มิ่งสวัสดีครับมิ่งมิ่งครับก่อน
ครับ
ครับสวัสดีครับ เอ๋
เออครับ
เอ๋
เอาครับอ่ะ
เก่งแล้วมิ่งเก่งแล้ว
วิ่งครับ ครับ
เอ๋
ครับ
หกเดือนไหมมิ่งหกเดือน
เออหกเดือนสวัสดีครับเก่งแล้ว
เออ
เก่งมากเก่งมาก เจ๊เบิ้งถือตบหัวอะไรให้จำหัวนู่วะไม่มีนะครับไม่มีหัวหนู
ไปดูซิหัวโนไหม
ไม่มี
วันนี้พ่อเปาขัดให้มิ่งหน่อยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจับอาบน้ำลงอ่างเลยวันนี้
ยังไม่ไม่หายสักทีเลยนี่มิ่ง
เดี๋ยวแต่งใหม่เดี๋ยวแต่งใหม่เฮ้ยยังไงครับเก่งมันคุณแม่ขอกินอย่างเดียวไหมเบิ่งครับอย่างเดียวเลย ขออาหารอย่างเดียวเลยเออนี่นี่เอาอยู่ป่ะ
ขอกินนะครับ อุ้ยผมกิน ผมกินเกลี้ยงแล้วเนาะ
ครับ อุ้ยครับ
เออ
เอา
คุณคุณแม่กับคุณแม่กับข่าคือกันคุณแม่ก็ได้
อืม คุณคุณแม่ครับเอาครับครับเอามือถึงเออนั่นแหละติดก้มหัวลง ครับ ขึ้นยกครับ
คุณคุณแม่
เออเอาเนี่ยครับอีกโอ้ยจะป้อนกูได้เนี่ยละบาทนี่กู ป้อนหลายคนเดี๋ยววะเอา เอา เอา เออโอ้ยบางอย่างก็มีไหม เดี๋ยวไปตากแดดก็หนาว <laughs> บุญชิงลุกเลยมึง
เอาเอา
เอามา
ตามมา
เอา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 
คุณตาคุณยายไปใส่
เบิ่งขับตามอย่างเดียวเรียนขับอย่างเดียวเอา
คุณตาคุณยายไปใส่คุณตาคุณยาย
ครับก้มหัว ครับทิศทิศทิศเอาครับ
ไปตัดหญ้า
เออ อ้าวผมก็บ่เจ็บ เอา ครับ ครับ ครับใจหัวน้ำใจหัว ใจหัวกันใจหัวสิ ใจหัว ใจหัวครับใจหัว ใจหัวน้ำ ครับ เออเก่งมาก เก่งแล้วโอ้โห เออขอกินอย่างเดียวมาคุณคุณ คุณ คุณ
<laughs>
เอา
เออขับอย่างเดียวเลย
คุณครับอย่างเดียวเลย
สูงสูง สูงสูงสิ
เอามือสูงสูง
เอามือขึ้นสูงสูงแล้วก็เอาหัวลง
เอามือขึ้นสูงก่อน เอามือขึ้นสูงสูง สูงทีไหน เอาเอาหัวลงครับ เอาขึ้นไหมเอาลงครับ เออเอามือชิดหัวด้วยยกขึ้น เอาครับชิดหัวไว้เอาครับ เออ โอ้โห เก่งมากแล้วไม่ดูดิหัวหนูไหม วันนี้ไม่มีครับไม่มีหัวหนู
เอาเอาหญ้าให้ลูกนะ
เดี๋ยวเอาเอาสับปะรดให้คุณอ้อยก่อนหญ้าหมดแล้วมีแต่อ้อยเอาพี่ก่อน มามามา นี่นี่
มิ่งมิ่งมิ่ง
มาพี่มาพี่ถอยถอย เออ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 
<laughs> ขอกินอย่างเดียวเลยมิ่ง
มามา
โอ้ตาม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  ตามเตยเตยแล้วมิ่งอ่ะ
ครับก้มหัว ก้มหัวตามๆเออ นี่อาหารที่มิ่งขาดไม่ได้ครับต้องพกไปโรงเรียนโดยตลอดนมเม็ด นี่ นี่เดี๋ยวมีคุณพี่หญิง ส่งมาให้ซื้อนมเม็ดให้มิ่งเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อในตลาดนะครับ พอดีช่วงนี้ก็โอ้ยคุณนะอุ้ย ครับ ครับ ก้มตามๆก่อน ตามอีก ตามก้มลงตามก้ม ก้มอีกครับ
ยกขาหลังด้วยมิ่ง <laughs> ยกขาหลังด้วยเร็วครับแล้วยกยกขาหลังด้วย <laughs>
ครับ เอาจิ้มหัวเอาครับ ใส่หัวด้วยใส่หัวอย่างนี้
โอ้ยผมสิได้กินง่ายปะนี่
เอา ใส่หัวอย่างนี้ใส่หัว
เฮ้ย
ใส่หัวน้ำใส่หัวพี่ ใส่หัว ใส่หัวใส่หัวใส่หัวพี่ ใส่หัวน้ำใส่หัวเออ เอาใส่หัวใส่หัว ครับ ยอด พูดพอกินเอาจุเอา จุบแก้มมือ จุบแก้ม จุบก้อนนี่ไหม นี่ไหมมือนี่ไหมจุบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ้ำก่อน เนี่ยมือจุบจุบ จุบจุบ จุบแก้มเออนั่นแหละจุบไหม จุบ จุบแก้ม นี่แหมจุบแก้มจุบแก้มจุบจุบ จุบจุบเออจำจำจำ เอาครับ อือหือครับ มา เอาชอบเข้าหมูว่ามือนั่นไปทางไหน เรื่องคนเก็บไหม ชอบไหม ชอบมือนั่นไปคนเก็บ เอาครับ อืมเก่งมากเลย ตามสูตรต้อยๆเอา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  เอาเฮ้ย โอ้โหไม่ยอมไปไหนเลย เดี๋ยวใส่ใส่ชุดหล่อก่อนแป๊บนึง พาดคอด้วย นี่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ลากันแล้วครับเดี๋ยวให้มิ่งสวัสดีครับเอาสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับรอๆครับ เออนี่หันหน้าทางนี้ หันหน้าทางนี้ทางนี้ เอาสวัสดีครับรอๆครับ ครับสูงตามลงครับเออ